สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม CarrotTheBunny และวันนี้แครอทมีเกมแนว Sandbox Adventure น้องใหม่ที่น่าจับตามองในตอนนี้ มาแนะนำให้ทุกคนได้เล่นกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญพบกับตัวอย่าง Core Keeper Core Keeper เป็นเกมแนว Sandbox Adventure ที่ถูกสร้างโดยผู้พัฒนานามว่า Bugstorm เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองมาก ๆ ในหมู่แฟนเกม Sandbox โดยในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวเกมเต็ม แต่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เปิดให้เล่นฟรีเป็น Open Alpha โดยเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 ธันวาบนแพลตฟอร์ม Steam ส่วนตัวเกมเต็มเนี่ยผู้พัฒนาเขาคาดว่าจะพัฒนาเกมเนี่ยให้เสร็จแล้วก็วางขายภายในปีหน้านะครับ เรียกได้ว่าใครถ้าสนใจเนาะก็ต้องรอหรือไม่ก็โหลด Open Alpha ที่ผู้พัฒนาเขาเปิดให้เล่นเนี่ย มาเล่นกันเป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะส่วนตัวแครอทเนี่ยก็ได้ไปลองเล่นกับเพื่อนๆแล้วเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยแครอทก็จะมาแนะนำระบบเกมต่างๆ นานานะให้ทุกคนได้ฟังกันถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย โอเค เมื่อเข้าเกมมานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้า interface ของเกมนะครับ ที่เราจะได้เห็นเป็นสิ่งแรก สังเกตได้ว่ามันมีหัวข้อ report bugs แล้วก็ feedback ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นแล้วเจอบั๊กหรือว่าอยากจะมีความคิดเห็นอะไรต่อผู้พัฒนาเนี่ยก็สามารถส่งไปได้เนาะโอเค ระบบเกมอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือระบบการสร้างตัวละคร อย่างที่เห็นนะครับด้วยความที่เขายังเป็น Open Alpha เนาะก็การแต่งตัวสีผิวหรือทรงผมเสื้อผ้าอะไรเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้เยอะ แต่สิ่งที่เราเห็นได้เลยเนี่ยก็คือตัวละครน่ารักมาก มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเกมเนาะ และก็แน่นอนแหละว่าพอตัวเกมเต็มออกมาแล้วเนี่ย ระบบการสร้างตัวละครเนี่ยก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงแครอทลืมบอกไป CoreKeeper เนี่ยเป็นเกมที่สามารถเล่นแบบ multiplayer ได้นะครับก็คือสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ โดย1เซิร์ฟเนี่ยที่เราเปิดเนี่ยสามารถจุผู้เล่นได้ถึง 8 คน ก็อย่างว่าเลยเนาะเป็นเกมแนว sandbox แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนไม่ได้นี่คงจะเหงาแย่เลย โอเค เมื่อเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเริ่มเล่นเกมได้เลยเนาะและตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นระบบต่อไปของตัวเกม ก็คือระบบเนื้อเรื่อง ใช่แล้วครับเกม Sandbox เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องก็เป็นปกติอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มามีบทบาทใน gameplay อะไรมาก แค่เป็นน้ำจิ้มแบบว่า ให้เรารู้ว่าเราเป็นใครเรามาทำอะไรในสถานที่นี้ อย่างในตัวเกม CoreKeeper เนี่ย ตัวละครเราเนี่ยก็จะรับบทเป็นนักสำรวจที่มาสำรวจหาบางสิ่งในป่า แต่ก็ไปเจอกับหินรูปร่างหน้าตาประหลาดนะฮะที่เราพอเรามองเข้าไปแล้วเนี่ย มันเหมือนกับมีมนต์สะกดแล้วก็ดึงดูดเราเข้าไป เมื่อเราสัมผัสปุ๊บเราก็ถูกแสงวาบเนี่ยวาบหายไปอีกที่หนึ่ง และนั่นก็เป็น cutscene ตอนเริ่มเกมนะครับที่เขาทำให้เราเห็นว่าเราเนี่ยมาในถ้ำแห่งนี้ได้ยังไง ก็คือผ่านเจ้าหินประหลาดก้อนนี้แหละ ก่อนจะคุยกันต่อเนี่ยแครอทขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นเซิร์ฟที่แครอทเล่นนะฮะ เพราะว่าเราได้ติด torch เอาไว้หมดทุกที่แล้วเนาะ มันจะได้สว่างจะได้มองเห็น โอเค นี่ก็คือรูปร่างของเจ้าหินก้อนนั้นนะฮะที่เราเห็นใน cutscene ถ้าเราทำการกดตัว E เพื่อ interact ตัวก้อนหินเนี่ย ตัวละครเราเนี่ยก็จะบอกว่าเจ้าหินก้อนนี้เนี่ยมันไม่มีพลังงานแล้วนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทุกคนเห็นแท่น3แท่นที่อยู่รอบๆไอ้เจ้าก้อนหินนี้ไหม นี่แหละ พอเรากดเข้าไปข้างในในแท่นพวกนี้นะฮะ มันจะมีให้เราใส่ผลึกคริสตัลอย่างที่เห็นในรูปเลย ซึ่งผลึกคริสตัลที่อยู่แต่ละแท่นเนี่ยก็จะมีรูปร่างต่างกัน อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบกลมๆใช่ไหม ส่วนแท่นอันที่3เนี่ยเรายัง react อะไรกับมันไม่ได้เนาะ ว่าเขายังไม่เปิดให้เรา interact โอเค ทีนี้ก็จะมีแค่2แท่นแรกที่เราต้องไปหาผลึกมาเพื่อทำบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าหินก้อนนี้ และการที่เราต้องหาผลึกมา activate เจ้าหินก้อนนี้นี่แหละ มันเลยไปโยงกับระบบต่อไปก็คือ ระบบสิ่งมีชีวิตในถ้ำหรือ monster โดย monster ตัวแรกนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น signature ของเกม Sandbox เนาะก็คือต้องมีทุกเกมเลยก็คือ slime บอกเลยว่า slime ในเกมนี้นี่คือตีแรงมาก ถ้าหลบไม่ดีนี่คือแบบโอ้โหโดนไม่กี่ทีก็คือตาย หรือจะเป็น monster อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ไม่ตีแรงเท่า slime แต่เรียกได้ว่าน่ารำคาญมากก็คือเจ้าพวกหนอนด้วงพวกนี้นะฮะที่มันจะชอบมากัด torch ที่เราตั้งเอาไว้แบบนี้ ซึ่งน่ารำคาญมากๆเราต้องมานั่งติดใหม่ แล้วมันกัดแบบว่ากัดทุกอย่างจริงๆนะที่เราตั้งไว้อะคือน่ารำคาญมากเลยต้องฆ่าให้ตาย แต่ยังไงก็ตามฮะมอนพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นมอนลูกกระจอกเนาะมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องอะไรแต่ไอตัวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องมันก็คือบอสหรือว่าตัวที่เป็นตัวแม่ของพวกมันนั่นแหละ และนี่แหละจ้าแม่ของพวกมันนะไอ้พวกสลามเนี่ย ตัวใหญ่มากแล้วก็ตีแรงมากเลยทุกคน แล้วก็ที่ลำบากมากเลยก็คือ การที่จะสู้กับมันเนี่ย เราต้องวิ่งผ่านน้ำเมือกน้ำอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งทำให้เราวิ่งช้าด้วยเนาะแต่ที่สำคัญก็คือ ทุกคนเห็นใจกลางของตัวบอสไหมที่มันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน ซึ่งถ้าใครจำได้มันก็คือผลึกในแท่นที่2ที่เราจะต้องเอาไปใส่แล้วก็ activate เจ้าหินก้อนนั้น ส่วนผลึกในแท่นที่1เนี่ยก็จะอยู่ที่บอสอีกตัวหนึ่งซึ่งจะเป็นบอสหนอนที่เราเห็นกันในตัวอย่างเกม โอเคนะฮะ ต่อไปก็เป็นระบบการ craft ของนะฮะ ที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของเกม Sandbox เลยก็ว่าได้ โดยระบบการ craft ของในเกมนี้นะฮะ ก็ถ้าใครนึกไม่ออกนะ ก็ให้นึกถึงเกม Minecraft เลย ที่การที่เราจะได้ของมาเนี่ย เราก็ต้องมีการไปขุดนู่นขุดนี่เก็บหินเก็บดินอะไรแบบนี้มาเนาะ ด้วยการใช้เครื่องมือต่างๆ โดยเราสามารถกด Tab นะฮะ เพื่อเป็นการดูช่องกระเป๋านะครับ แล้วก็การ craft ของด้วย ซึ่งการ craft แต่ละอย่างเนี่ยทุกคนเห็นไหมก็ อย่างเช่นเราจะ craft workbench เราก็ต้องใช้ไม้เท่าไหร่ มันก็จะมีการบอกจำนวนเอาไว้ เราก็ต้องไปหาวัตถุดิบ หรือว่าวัสดุนั้นมาให้ครบ พอเราสร้าง workbench แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการปลดล็อกเนาะทำให้เราสามารถสร้างอุปกรณ์หรือว่าสิ่งก่อสร้างที่มากกว่านั้นได้ และด้วยความในเกมนี้เนี่ยมอนมันค่อนข้างจะเยอะเนาะ มันก็จะมีระบบของการต่อสู้ที่เราสามารถสร้างทั่งตีเหล็กเนี่ย เพื่อมาสร้างชุดเกราะป้องกันได้ ยิ่งเกราะที่ทำมาจากวัสดุที่หายากก็จะยิ่งมีความคงทนมากขึ้น อย่างเช่น ชุดเกราะที่อ่อนที่สุดในเกมนี้ก็คือจะเป็นชุดเกราะไม้รองลงไปก็จะเป็นชุดเกราะทองแดง ส่วนจะหาแร่ได้จากไหนก็เหมือนเกม Minecraft เลยทุกคน ลงถ้ำขุดฝาผนังแล้วก็หาเอาเนาะนั่นแหละ <laughs> แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือระบบการทำฟาร์ม โดยปัจจุบันเนี่ยในตัวเกมเนี่ยก็จะมีเมล็ดอยู่ 4 เมล็ดนะครับ ก็คือจะเป็นเมล็ดทิวลิปเรืองแสง เมล็ดพริกหยวก แล้วก็เมล็ดที่เป็นเหมือนกับเป็นดอกบัวสีชมพู แล้วก็ต้นรูท แต่เดี๋ยวในส่วนของเจ้าพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดกันในหัวข้ออาหารอีกทีนะครับ มาต่อกันที่ระบบอาหารนะครับ ในเกมนี้เราสามารถหาอาหารได้จากหลายแหล่งมากๆ ถ้าเป็นต้นเกมเนี่ยก็คงจะหาได้ด้วยการสำรวจถ้ำเอา มันจะมีของที่ขึ้นอยู่ตามถ้ำที่เราสามารถเก็บได้ แล้วเราก็จะได้เมล็ดพวกนั้นมาปลูกต่อที่บ้าน พอเป็นระยะยาวเนี่ยก็จะดีกว่าถ้าเป็นการทำฟาร์ม โดยการทำอาหารเนี่ยเราจะต้อง craft หม้อทำอาหารจาก workbench มาก่อนนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นเลย เราสามารถใส่อาหารได้ 2 ชิ้นบนล่าง ซึ่งอาหารที่จะได้ออกมาเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบทั้ง 2 ชิ้นที่เราใส่ไปแล้วเอามาผสมกันว่าจะได้เป็นอะไร อย่างในคลิปแครอทใช้ผลหัวใจและพริกหยวกจึงได้มาเป็น Hearty Pepper Wrap และความสนุกของระบบอาหารของเกมนี้มันอยู่ตรงนี้แหละครับ เราจะไม่ทราบเลยว่า วัตถุดิบไหนผสมกับวัตถุดิบไหนแล้วจะได้อะไร ซึ่งอาหารที่เราทำออกมาแต่ละเมนูเนี่ย มันก็จะมี buff stat ที่ไม่เหมือนกันเลย อย่างที่เราทำเมื่อกี้มันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่และ heal เลือดเป็น overtime หรือจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่แครอทใส่เนื้อหนอนด้วงแล้วก็ทิวลิปเรืองแสงอย่างในคลิป ก็จะได้มาเป็นอาหารที่มี buff เรืองแสงจากดอกทิวลิป และมี buff อัตรา critical จากเนื้อหนอนด้วง อาหารบางชนิดเนี่ยก็จะมีการบอก stat ว่าทานแล้วเนี่ยจะบวกเลือดเท่าไหร่บวกค่าความหิวเท่าไหร่ เราก็สามารถเช็คได้จากการที่เอาเมาส์ไปชี้ได้เลย และสุดท้ายที่แครอทจะพูดในวันนี้ก็คือระบบ status โดย status ในเกมนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็น status รวมก็คือที่เป็นรูปกราฟ เราสามารถกดดูได้ อย่างในรูปเลยที่อยู่บนหัวของตัวละครของเรา มันจะบอก stat รวมว่าเรามีเลือดเท่าไหร่ เราใส่ชุดเกราะแล้วมี armor เท่าไหร่ การตีหินตีอะไรก็บอกหมดเลยว่ามี damage เท่าไหร่ ส่วน status อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นระบบของ skill ตรงจุดนี้เนี่ยมันจะบอกอย่างละเอียดเลยว่าการทำงานในแต่ละสายของตัวละครเราเนี่ย มันมีความมากหรือว่าความน้อยเท่าไหร่ ยิ่งในแต่ละสายงานนั้นๆเนี่ยเรามีตัวเลขเยอะมีความบวกมากเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถทำงานนั้นๆเนี่ยได้ดีขึ้น อย่างเช่น ถ้าเรามี stat การขุดหินเยอะมากๆเนี่ย เราก็ทำให้เราขุดหินเร็วขึ้น แล้วเราจะเพิ่ม skill ได้ยังไง ก็คือง่ายๆเลยครับ เราอยากจะเพิ่มสายงานไหนเราก็ทำสิ่งนั้นเยอะๆ อย่างเช่นที่เรากำลังทำอยู่ เราอยากจะเพิ่มสายงาน gardening ก็คือการทำฟาร์ม เราก็เลยทำการเก็บผักเนี่ยเยอะๆเลย เห็นไหมว่ามันเมื่อกี้มันจะมีขึ้นบวก1 gardening ขึ้นมา นั่นแสดงว่าเห็นไหม มันอย่างเมื่อกี้เลย ก็แสดงว่าการทำฟาร์มของเราเนี่ยมันได้เพิ่ม skill ขึ้นมาแล้วนะแล้วเรากลับเข้าไปดูใหม่ นี่เมื่อกี้จาก2 stat กลายเป็น 4 แล้ว ใครอยากจะเป็นสาย combat ใครอยากจะเป็นสายยืนตีไกล ใครอยากจะเป็นสายทำอาวุธ เราก็สามารถเลือกทำงานได้ตามใจชอบเลยเนาะ โอเค และนั่นนะฮะก็เป็นทุกอย่างที่แครอทสรุปมาให้ภายในคลิปนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นความรู้สึกแรกของแครอทที่ได้เล่นเกม CoreKeeper นี้นะแครอทรู้สึกว่าการมาของ CoreKeeper แล้วเราได้ลองเล่นเนี่ย เรารู้สึกว่ามันทำให้เรานึกถึงแบบว่าเกม sandbox สมัยเก่าๆที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆอย่าง Minecraft หรือว่าอะไรต่างๆนานา มันทำให้เราคิดถึงมากๆเลยจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นการคิดถึงที่เราจะเอาไปเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกันแต่ไม่ใช่ Minecraft ก็คือ Minecraft แต่พอเป็นเกมเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของมันอยู่นะ เอาจริงๆ ความภาพพิกเซลเอยน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยมันดูมีเสน่ห์มาก ตอนที่แครอทเล่นแครอทก็รู้สึกว่ามันทำให้เราแบบว่าเราชิลอะเราชิลกับเกมเราเล่นไปเรื่อยๆได้ รู้ตัวอีกทีก็แบบ 2-3 ชั่วโมงแล้วอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าด้วยความที่ตัวเกมมันไม่ค่อยจะเร่งรัด หรือว่าไม่ได้ยากเกินไปที่ผู้เล่นจะเข้ามาเล่นแล้วแบบเล่นไม่ได้จนต้องยอมแพ้อะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้ยากขนาดนั้นจนถึงขั้นที่แบบเล่นไม่ได้ มันเล่นได้เรื่อยๆ รวมไปถึงแบบทั้งภาพน่ารัก หรือว่า เสียงเขาเรียกอะไรไง ตัว background music ของเกมมันอะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันชิลมากเราเล่นได้เรื่อยๆ ลื่นไหลสนุก ส่วนตัวก็ต้องรอไปอีกว่าต่อไปเมื่อตัวเกมเต็มออกมาแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนาะเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นแค่ Open Alpha มันยังอีกยาวไกลอยากว่าจะมีตัวเกมเต็มออกมาเนาะ สุดท้ายนี้นะฮะ มันยังไม่ถึงวันที่ 14 เนาะเขายังไม่ปิดOpen Alpha เนาะถ้าใครสนใจที่อยากจะลองเล่น CoreKeeper ดูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทิ้งลิงก์ Steam ของเกมเอาไว้ใต้ description นะครับ สำหรับวันนี้ CarrotTheBunny และ Core Keeper แครอทขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย